สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับผม สวัสดียามเช้าอากาศดีๆแบบนี้นะครับ ใครตื่นแล้วนะครับ อย่าลืมทานข้าวเช้านะครับ ข้าวเช้าสำคัญต่อร่างกายครับ ส่วนใครต้องไปข้างนอกไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าธุระเนี่ย อย่าลืมสวมแมสเพื่อความปลอดภัยของทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมหยิบมาฝากอีกหนึ่งข่าวครับ ก็เป็นข่าวนอกนี่แหละ เพื่อมาตอกย้ำการเป็นผู้นำเทรนด์ของน้องนะครับ สมฉายานามแฟชั่นไอคอนชั้นนำระดับโลกครับ เขามีการจัดอันดับครับเทรนด์สีผมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ครับมาทั้งหมด เก้า อันดับครับ โดยการจัดอันดับของเขานะครับก็มาจากช่างทำผมชั้นนำระดับโลกทั้งนั้นครับ คือเขาก็มีการยกตัวอย่างแล้วก็พูดถึงน้องนะครับ ก็เป็นรูปสีผมที่ผมขึ้นให้ดูอยู่นะครับ ก็เป็นสีประมาณนี้เลย ไปดูเนื้อหากันครับว่าเขาเขียนเอาไว้ยังไงนะครับ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้นะครับถูกเขียนโดยผู้อำนวยการร้านเสริมสวยนะครับ ชื่อว่า She's Who Hair Salon นะครับ ก็ตามที่ผมขึ้นให้ดูภาษาอังกฤษด้านล่างเลยนะครับ เขาเขียนเอาไว้ครับว่าไอคอนชั้นนำระดับโลกอย่าง Lisa ครับ เขาบอกว่าน้องเนี่ยมากับโทนผมสีซากุระนะครับ เขาบอกว่าอันที่จริงเนี่ยมีลูกค้าหลายรายเลยนะครับ ที่กำลังสงสัยแล้วก็ถามเขาครับ เกี่ยวกับสีสีนี้ของน้องนี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้นำเทรนด์เลยทีเดียวครับ ก็มีผู้คนมากมายอยากจะทำตามนะครับ แล้วก็ต้องการจะรู้ว่าทำยังไง โทนสียังไง เฉดสีแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ผมขึ้นให้ดูอยู่นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้นำเทรนด์เลยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกครับว่าการจัดอันดับตรงนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อที่ว่าเวลาขึ้นปีใหม่มาแล้วอย่างในปี สองพันยี่สิบสอง อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่ามักมีผู้คนหลายๆคนครับที่คิดไม่ออกนะ ว่าจะทำผมสีอะไรดีนะครับ ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะมาถามกับช่างทำผมนะครับ ซึ่งช่างทำผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่างทำผมชั้นนำแล้วบางคนเขาก็บอกว่ามันมีหลายแนวหลายเฉดนะครับ เขาก็เลยจัดมาทั้งหมด เก้า อันดับนะครับ ซึ่งโทนที่เขาพูดถึงเป็นอันดับแรกเนี่ยก็คือ Lisa เลยนะครับ คนแรกเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นโทนสีผมต่างๆครับ สีชากุหลาบ สีลิสบาว ชานมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนแรกที่ถูกพูดถึงขึ้นมาเลยบนหน้าเว็บไซต์เลยเนี่ยก็คือ Lisa นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ถ้ามีการจัดอันดับเรื่องราวต่างๆนะครับ ลองสังเกตดูนะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเพลงเรื่องแฟชั่นนะครับ ทรงผมอย่างเงี้ย ก็จะมักเอา Lisa ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับขอแทรกสาระนิดนึงนะครับ คือต้องบอกว่าการที่นำเอาคนที่เป็นกระแสหรือว่าเป็นที่นิยมมากๆแบบเนี้ยมาขึ้นเป็นคนแรกนะครับ คือหนึ่งเลยตอกย้ำให้เราเห็นว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเจ๋งจริงๆครับ อยู่เบอร์หนึ่งหัวแถวตลอดครับ อย่างที่สองครับ มันเป็นการจูงใจให้ผู้อ่านบทความตรงนี้อยากจะอ่านบทความตรงนี้ต่อไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่าแน่นอนเขาติดลมจากการอ่านคนแรกเขาก็จะอ่านคนที่สองที่สามครับ กับการถ้าเราคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากมาย หรือว่าเป็นกระแสมาขึ้นก่อนแบบนี้ อาจจะไม่ทำให้บทความนั้นเนี่ยถูกอ่านตั้งแต่แรกนะครับ คนก็จะไม่สนใจนะครับ แต่เมื่อไหร่การมี Lisa ขึ้นมาดึงตอนต้นก่อนแบบนี้เนี่ยทำให้บทความเนี่ยน่าสนใจแล้วผู้คนเนี่ยก็จะอ่านบทความนั้นไปโดยปริยายครับ ใครก็ต้องอยากจะพูดถึงอยากจะขานนามนะครับ พูดกันตรงๆเนาะ ก็นี่แหละครับเป็นสีผมซากุระของน้องนะครับ ที่เขาเอามาให้ดูกันนะครับ เขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยสีนี้ต้องฮอตและก็ปังแน่นอนครับ ถึงได้มีผู้คนเข้ามาสอบถามเขาเยอะนะครับ เกี่ยวกับสีผมของน้องนะครับ ก็แหมพูดถึงสีผมของตาลิสแล้วเนี่ย น้องนี่มีหลากหลายสีหลากหลายโทนนะครับ หลากหลายอารมณ์มากมายจะตามกันทันหรือเปล่าครับ นี่แหละครับผู้นำเทรนด์แฟชั่นไอคอนระดับโลกของเราครับ โด่งดังทุกวงการครับ วงการทำผมก็ไม่เว้น เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ